เลอะเลยประเด็นโอเค เต็มข้อ นี่ มาเจอพอดีเลย อืม โดน ช่อนเหรอ ยิงไปโดนอะไรมั่งก็ไม่รู้ เดี๋ยว โอ้ โอ้โหเกือบขาด อืม หั่นเกลือ เต็มข้อ นี่ ซัดปลาล่องดีกว่า โอ้ยสวยงั้นเลย อืมมันเลยครับนี่ออกมาบ่ายแล้วนะครับ เลอะลุย ใหญ่ โอ้โหเกือบโล <laughs> โอ้ใหญ่จริง เต็มกระบาล สองแต้มว่ะ <laughs> ไอตัวหลังมาไงวะเนี่ย อืม เต็มข้อ นี่ อืม ยิงอัดมาแม่งสองแต้ม <laughs> สองแต้มครับ อืม ปลาทู ตัวสวยๆกันเลยนะ โดน โดนปุ๊บมันก็จะวิ่งออกปั๊บ ไปไหน โอ้โหตัว เริ่มเริ่มทั้งนั้น อืม ไปไหน อืม ปลาตัวใหญ่ เป็นกบาล บอกแล้วปลาช่อน อืม อือฮึ นี่ ยิง ยิงติดมั่วไปหมดเลยแก้วเกิลอะไรไม่รู้หมดปลาตัวใหญ่นะ อืม มาฮ่ามานี่ อืม ต้องสู้หมา อืม <laughs> ต้องรอนะครับแม่งจะ ขึ้นมา โดน ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ใช้ได้อะ เกลือ โอน นี่ มา เรารอคุณอยู่ คนปัก